โอ้ยคงไม่มีใครที่เหมือน bingsu แล้วนะลูก เอาเนี่ยเดี๋ยวทำไมห่วงแขนข้างนี้แม่ดูดิมันมีแผลอยู่ไหมเนี่ย แผลเดิม เออแผลเดิมน่าจะหายแล้ว แต่ว่าแผลแมวนี่เนาะ ถ้าพูดถึงว่าแมวเนี่ย เหมือนที่คุณลำพึงบอกอ่ะ เขาเป็น แมวเก้าชีวิตเนี่ย เขาจะแผลเขาจะ เป็นยังไงลูกแผลมันเป็นยังไงครับ นะ เออแผลเป็นยังไงไหนบอกแม่สิ ไหนบอกนี้แผลเป็นยังไงไหนบอกแม่หน่อย แผลหนูเป็นยังไงลูกแผลดีขึ้นไหม แผลมันดีขึ้นไหมดีขึ้นป่ะ ฮะ เออแผลดีขึ้นบอกนี่มาเอออะไรอ่ะ แผลดีขึ้นไหม แผลดีขึ้นไหม <laughs> เนี่ยเป็นเนื้อเนี่ยเนื้อย้อยอยู่เนี่ย เนื้อย้อยอยู่นี่อะไรขาวๆวะเนี่ย มันต้องเป็นกรรไกรพยาบาลถึงจะตัดออกได้ คือต้องตัดเนื้อตรงเนี้ยออกเนี่ยเป็นเอออย่าเอานี่มาอย่าเอาขาสกปรกมาใส่ อืม จะพูดภาษาแมวรู้เรื่องแล้วเนี่ย <laughs> ดูดิ <laughs> อุ๊ย อ่า โอ้พัดลมอยู่ไกลเว้ย เออ อืม นอนสบายเลยเหรอลูก นอนสบายแล้วเนี่ย ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเยอะเลยแผลเนี่ย แต่ว่าได้แผลเต็มตัว <laughs> ท้องนี่เป็นตะข่ายเลย bingsu นักเลงพอ <chuckles> พี่ลำพึงรู้ไหม คุณลำพึงรู้ไหมว่าไอ้ตรงที่เขากระโดดขึ้นไปอ่ะ2 เมตรนะ จากไอ้นั่นน่ะ จากหลังคาบ้านคุณครูไปหาบ้านร้านค้าน่ะ ประมาณ2 เมตรเลย bingsu กระโดดข้ามได้อ่ะ ไม่ธรรมดาเลย bingsu เนี่ย หืม กินน้ำยังลูก อืม หืม กินน้ำยังครับ ไข่ตุนไปกินหนูไปกินหัวปลาเดี๋ยวก็ติดคอพอดี ครับ มองหลังคามองและมองหาทางจะขึ้นแล้ว ไม่ให้ขึ้นยังไม่ขึ้นลูกพักผ่อนก่อน เออพักผ่อนก่อน กินนมก่อนแล้ว กินนมก่อนลงมา กินอาหารเยอะๆกินนมก่อนแล้ว กินอาหารเยอะๆเลยลูก กินอาหารเยอะๆเลยครับ โอ้ แมวเลียมีอยู่ซองนึกว่าหมดละ เหลืออยู่ซองนึงเดี๋ยวให้กิน ตุน โอ้ตุนมาลากเอาปลาไปกินนะนี่มีก้างนะลูกติดคอตายเลยแม่ เด็กสี่เด็กสามคน นั่นค่ะอีกคนนึง